พื้นที่ลุงพลมีหมด
แบบว่าเปิดมาถึงแมลงมาค่ำยังเขาอยากมันจะได้มีที่พักเลย
แต่บ้านแต่บ้านย่านอนที่นี่
ให้คนอื่นก็มีรายได้
ก็เป็นบรรยากาศกันเองกันเองครับ สบายๆเนาะในเช้านี้นะครับ หน้าบ้านลุงพลก็มี FC มาเยี่ยมนะครับ มาให้กำลังใจลุงนะครับ
ถ้าผู้หลักถ้าผู้หลัก
เอฟ ซี จากเชียงใหม่ค่ะ
เอฟ ซี จากเชียงใหม่เลยนะครับ
เอฟ ซี จากเชียงใหม่ ว่าถ้าเราทำตรง
นี่ระเบิด เอฟ ซี
สถานที่ท่องเที่ยวเราไม่ผิด
ระเบิดบ้าง
ผู้หลักผู้ใหญ่เราก็โอเคก็ยินดี
เอฟ ซี เชียงใหม่ครับ
นี้มันที่อยู่กับชาวบ้านด้วยคนข้างเคียงด้วยเขาจะให้เราทำไหม แต่ทุกวันนี้ก็เหมือนกับที่ท่องเที่ยวอย่างหนึ่งนะทุกคนก็ตั้งใจมาที่นี่กัน
ใช่แล้วตั้งใจมา
ตั้งใจมาเลย
ตั้งใจมาเลย อยากเห็นโน้เบิ่งใน YouTube ตลอด
คือมาครั้งนี้คงยังไม่มีของฝากอะเนาะ ผมก็ยังอยู่ในช่วงที่ผมต้องปรับตัวอยู่
ไม่เป็นไร
ปรับตัวทำทำหน้าที่ตัวเองให้มัน
มาเห็นก็ดีใจละ
โอกาสหน้าอาจจะทำเป็นของชำร่วยเวลาคนมาเยี่ยมจะทำแบบ ให้มีของที่ระลึกที่ว่าบ้านผมจะมีของที่ระลึกกลับบ้านเนี่ย ขึ้นอยู่กับยูทูบเบอร์ครับยูทูบเบอร์ยังอยู่ยังอยู่เยอะไหม เขาบอกจะอยู่อีกนานถ้าอยู่อีกนานก็
มีแต่มาเพิ่มเรื่อยๆนะครับ
เมื่อวานทำไงครับเมื่อวาน
โอ้ยรถเขามัน คนนั้นขับ มันเด็กด้วยไง เอาไม่ทัน
แล้วหินก็ผมบอกแล้วว่าอย่าถมหิน
ใช่เขาเขารถบรรทุกมาตึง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 เลยเป็นหมื่นเลยเสียดายผมก็ยัง
พี่ต้องเบรกเขา เอาอย่างนี้ลุงสั่งไว้ว่าไม่ให้ถมหินนะ ให้เอาเข้าไปข้างในนู่น
ก็บอกเขาแล้ว
พอรถไถมาก็บอกอย่าดันอย่านี่นะหินเพราะว่าหินเนี่ยผมต้องสั่งมาใหม่ยี่สิบตันเราต้องต้องสั่งมาอีกแล้ว
คือเขาต้องกวาดไงครับ
กวาดจริงๆ ถ้ามันอยู่ข้างในไม่ต้องกวาดคุณไปปักนู่น นี่ก้อนหินใช่ไหมล่ะ เนี่ยหินที่ผมถมเขาก็ต้องกวาด พอแล้วเขาถอยออกมาเขาต้องยกใบมีดขึ้นเพราะหินอยู่ข้างหน้าอยู่แล้ว พี่ไปทำเละอย่างนั้นเมื่อวานพอดี ถ้าฝนตกพี่ก็ไม่ต้องเดินแล้ว มันก็จะเละแบบ
ถ้าฝนตกแช่หมดอ่ะ
ใช่ใช่
อันนั้นผมที่ข้างหลัง
ไทย
ร้านส้มตำครกไทยนะครับ
อร่อยที่สุดเลยอร่อยเวอร์เลย
ส้มตำนะครับร้านส้มตำครกไทย
เดี๋ยวต้องดูเดี๋ยวเฮ้ยดาวขอดูยูทูบช่องนี้
เปิดทั้งอู้มาแล้ว
เฮ้ยดาวช่องนี้มานามานาของไอ้คนมานาเดี๋ยวกดไล่คนเรา
ครับผม
มานามานา
ส้มพวงหลีด
ค่ะกดไลค์อ่ะช่องมานาบอกเลย
มานามานาฝากช่องด้วยนะครับ
จ้ามานามานา
นะ ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์ค่ะ
กดไลค์กดแชร์จ้า
ครับผมขอบคุณครับ
มาแล้วว่าวันจันทร์เขาไปวัด มันก็บุญมาก
ก็วันนี้ลุงจะเข้าในวัดนะครับ อาจจะไปทำแบบก่อนเนาะวันนี้
กุ้งกุ้งมีทุกอย่างครับ
แต่ของของเขามาส่งแล้ว
ของเขามาส่งในวันก่อนนะเมื่อวาน
มีครบทุกอย่างนะครับมีไข่ปลาหมึกด้วยนะครับ
อ่า